ทานขนมหวานแบบราชวงศ์อังกฤษเป็นยังไงมาดูกัน วันนี้เราอยู่ที่อีเวนต์ Eat Like the Royal ร้านนภาในห้าง Emsphere ร่วมมือกับเชฟเพนนีเชฟเซเลบริตี้ที่เคยไปเสิร์ฟอาหารในพระราชวังวินเซอร์มาแล้ว วันนี้จัดเป็นคอร์ส 7 อย่าง เริ่มด้วย Welcome Drink Pimm's Lemonade จานแรกเป็นเมนูพิเศษทำขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองคิงชาลส์ขึ้นครองราชย์เป็นทาร์ตคัสตาร์ดแบบขาวใส่ชีสและใบทารากอน ทานคู่กับชา Earl Grey ส่วนเมนูที่ 2 เป็นอาหารเฉลิมฉลองช่วงควีนอลิซาเบธขึ้นครองราชย์แซนด์วิชที่ด้านในเป็นไส้ไก่มายองเนสผงกะหรี่ เมนูไฮไลท์ Royal Scotch Egg เชฟใช้ไข่เบญจาจาก CP ไข่ไก่ที่มีโอเมก้า 3 มากกว่าไข่ไก่ทั่วไปถึง 5 เท่า ได้เป็นไข่ไก่ต้มยางมะตูมห่อด้วยไส้กรอกและเกล็ดขนมปัง on top กับสลัดได้หลายรสสัมผัสมาก ๆ ค่ะ อีกเมนูเด็ด Eton Mess ของหวานประจำฤดูร้อนที่อังกฤษ เป็นครีมสดหวานละมุน ตัดด้วยความเปรี้ยวจากสตรอเบอรี่ เพิ่มความกรุบกรอบด้วยเมอแรง ได้ความสดชื่นเต็ม ๆ และที่เห็นอยู่นี้คือ Victoria Sponge Cake เป็นเค้กบัตเตอร์ 2 ชั้น ตรงกลางเป็นบัตเตอร์ครีมกับ rhubarb สุดท้ายเป็นเค้กแต่งงานเจ้าบ่าวเจ้าสาว เจ้าชายวิลเลียมก็ใช้ในช่วงงานแต่งค่ะ เจ้าสาวเป็นฟรุตเค้ก ส่วนของเจ้าบ่าวจะเป็นบิสกิตเคลือบช็อกโกแลต ชิ้นนี้เชฟบอกให้ใช้มือทานนะคะ รสสัมผัสจะออกแข็งๆ สุดท้ายเชฟมีของขวัญแจกเป็นสโคนค่ะ ใครอยากมาอีเวนต์พิเศษพิเศษแบบนี้ติดตามได้ที่เพจของร้านนภาเขาจะมีอีเวนต์จากเชฟชื่อดังต่างๆ มาจัดอยู่เรื่อยๆนะ